สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ เปิดรายชื่อผู้ที่ร่วมไลฟ์สดขายของกับแม่ตั๊กและป๋าเบียร์จากกระแสข่าวการขายทองของแม่ตั๊กที่เป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้ โดยแม่ตั๊กและก็ลูกค้าของแม่ตั๊กนะคะ ได้ไปออกในรายการโหนกระแสเมื่อหลายวันที่ผ่านมาทำให้ทางรายการนะคะ ต้องทำข่าวไปหลาย EP กันเลย และเรานะคะก็จะมาดูรายชื่อดาราและก็อินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะคะที่ต่างเข้าไปร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊กด้วยนะคะ โดยทางแม่ตั๊กนะคะได้มีการจ้างให้มาไลฟ์สดด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะทางปคบ.จ่อเรียกให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากที่เคยร่วมไลฟ์สดขายสินค้ากับแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะคะ และก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้เลยนะคะ มีน้องแมงปอ พู่กัน นาราเคปกระเทย ลิลลี่เหงียน แนทชาลี กามิน หนูรัตน์ ครูไพบูลย์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไอซ์ปรีชยา แพรวพราวแสงทอง เจ๊แมนเตี๋ยวกระเทย แก้มบุ๋มปรียาดา เปิ้ลไอริน ใบเตยอาสยาม แนตตี้สไปซี่ อุ้มทวีพร เนเงิน ครูเบียร์ เจ๊แขกแหกปาก เจ๊นุชบางเตย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ชาลอตออสติน จ๊ะนงผณี เก่งลายพราง ลีน่าจาง โอลิฟ โตเกียวเนยกรอบ พิงกี้สาวิกา โมอามินา แพทณปภา และล่าสุดนะคะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้มาออกในรายการโหนกระแสด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมกับชี้แจงเรื่องกำไลว่า เจนนี่ขอคืนกำไลคาเทียแสนกว่าบาท ที่ทางคุณแม่ตั๊กซื้อให้ ในวันที่มีการไปเดินซื้อของและก็ช้อปปิ้ง และในวันนั้นได้มีการถ่ายคอนเทนต์กันด้วยนะคะ และทางด้านฝั่งทนายไพศาลนะคะ ทนายฝั่งเจนนี่นะคะ ก็ได้กล่าวในรายการด้วยนะคะว่าต้องขออธิบายคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านทองแห่งนี้นะครับ ใครที่ได้รับทรัพย์สินอะไรไปใด ๆ หรือจะเป็นอะไรอย่างนี้นะ ก็ควรไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทรัพย์นั้นได้มายังไง ได้มาโดยสุจริตหรือไม่ ได้มาโดยค่าตอบแทนแบบไหน เพราะตอนนี้เขาน่าจะถูกปปง.อายัดหรือไม่ อย่างไรผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงไม่แน่ใจ แต่ต้องทำและต้องคืน อะไรที่ได้มา แต่อะไรที่ได้ค่าตอบแทน เราต้องไปแสดงนะ มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะเอาไว้เป็นของกลางหรือไม่ แค่นั้นเองนะครับ และสำหรับแอดนะคะ ใครที่ร่วมไปไลฟ์สดนะคะ ทั้งดาราและก็อินฟูนะคะ เราก็ควรจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าเราไม่เกี่ยว เราเป็นแค่อินฟูที่เขาจ้างให้มาทำงานก็เท่านั้นนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ